สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่ ญาณ ณ โลกนะคะ ในการเปิดดูดวงเนาะ เพราะว่า มี ท่านที่ขอให้ใช้ไพ่ ญาณ ณ โลกนะคะ ในการมาเปิด ความจริงปกติเนี่ยไพ่สำรับเนี่ยแม่หมอจะใช้เปิดดูดวงของตัวเองนะคะ คือมีคำถามหนึ่งคำถามก็เปิดมา1ใบ คือจะเปิดประมาณนั้น หรือมากสุดก็ประมาณ3ใบ อันนี้ตอบคำถามให้กับชีวิตตัวเองนะคะ แต่ว่าวันนี้ ก็จะมาเปิดนะคะ คือจริงๆก็เคยเปิด ให้กับ ทุกท่านได้ดูมาแล้วนะคะ แต่นานๆทีจะเปิด นะ เราก็มาดูกันนะคะว่า ในช่วงเวลานี้ ใกล้ๆนี้นะไพ่อยากจะบอกอะไรเราอยากจะให้เราระมัดระวังในเรื่องอะไรบ้าง มาดูกันนะคะ อ่ะในช่วงเวลานี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะหรือว่าดวงคุณเป็นยังไง เรามาใช้ไพ่ ญาณ ณ โลกดูกันเลย เป็นเงินเป็นทอง ธาตุดินเสียหาย แม้ว่าในช่วงเวลานี้คือทำอะไรจะเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็จะได้เงินจากสิ่งนั้นๆนะคะ คือเหมือนโชคในเรื่องของการเงินจะเข้าข้างเราอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าด้วย ทั้งความหิวและธาตุดินเสียหายเนี่ยน่าจะในช่วงเวลานี้ เหมือนตัวเราอะนะคะ เป็นมีหนี้มีสิน มีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายรวมถึงบุคคลรอบข้างนะคะที่ อาจจะแบบ เข้ามาหยิบยืมในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ มันมีอะไรหลายๆอย่าง ที่ทำให้ คือถึงเราจะมีเงินเข้ามาเยอะแต่เราจะใช้จ่ายเยอะอาจจะในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะถ้ามาทรงนี้คือมีเรื่องให้เราต้องใช้จ่ายเงินมีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ ความหิวนี่มันเป็นสภาวะสถานการณ์รอบๆนะคะแต่ถ้าดินเสียหายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะคะความหิวเนี่ยทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะคะที่โหยหานะคะในเรื่องของการเงินการทองแล้วก็ไม่พอกินพอใช้นะคะ เรียกว่ามีเงินเท่าไหร่ ก็ใช้จ่ายหมดนะคะไม่พอ หนักใช่ไหมคะ อาจจะโชคดีอยู่บ้างนะที่บางท่านนะโชคดีอยู่บ้างที่ยังมีเงินอาจจะมีเป็นเงินเก่าเก็บเงินในอดีตเงินจากอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่มันช่วยชีวิตเราได้ในบางครั้งนะคะ นั่นเอง แต่อย่างที่บอกนะคะว่า ได้มา ออกไปเนาะ สถานการณ์ก็จะประมาณนี้นะคะจากไพ่ทั้ง4ใบนี้ เห็นไหมล่ะ พอญาณโลกมาเรื่องความรักเนี่ยจะไม่ค่อยเด่นนะคะจะเรื่องชีวิต ล้วนๆนะคะอ่ะเราก็มาดูกัน โอ้ พลังงานดีเชียวณขณะนี้นะถ้ามีเรื่องที่ไม่มั่นใจในการตัดสินใจ บางอย่างนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีความโชคดีในความไม่มั่นใจนั้นนะคะ ความโชคดีเนี่ย มันเกิดจาก มันน่าจะเป็น อำนาจลึกลับบางอย่างนะคะถ้าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดูแลหรือว่านับถือองค์ใดก็ตามนะคะ หรือกระทั่งตัวคุณเองเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน เป็นชอบคนที่ชอบแบบ เป็นมนุษย์ผู้ให้นะคะ อำนาจบารมีในช่วงเวลานี้จะสำแดงฤทธิ์ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่ามีพลังบางอย่างที่ ซ่อนอยู่ในคุณนะ แอบคอยช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบสั่งสมบุญบารมีอะไรอะ ในช่วงเวลาที่คุณไม่แน่ใจในช่วงเวลาที่ คุณเคว้งนะคะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณเสมอคุณมักจะเป็นแบบนี้นะคะ เรียกว่าทุกข์ก็ทุกข์ไม่สุด จมก็จมไม่สุดนะคะ จะมีมือบางมือคอยดึงให้คุณแบบ ผ่อนหนักให้เป็นเบาอะนะคะ เนี่ยมาอีกละแบบนี้หิว เงินไม่พอใช้ มีเรื่องที่จะต้อง ใช้จ่ายต่างๆนานา แต่มันจะดีขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย คือจะไม่ตกถึงที่สุดนะคะ เนี่ยเป็นเพราะคุณเคยทำบุญทำทานบุญส่งถึงเห็นไหมคะเนี่ย คุณเคยทำบุญทำทาน คือสร้างบารมีบางอย่างมามากนะคะเคยเป็นผู้ให้ นั่นเอง สิ่งเหล่านั้นมันจะย้อนกลับมาช่วยคุณทดแทนคุณในช่วงเวลาที่คุณแบบ เหนื่อยสุดท้อสุด รู้สึกว่าตัวเองตกต่ำที่สุดนะคะเนี่ยผลบุญ จะคืนละนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ คือยังไงซะคุณก็มีมือบาง มือที่พยายามคอยช่วยคุณอยู่ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็คือต้องช่วยเหลือตัวเอง จนถึงที่สุดนะคะเหมือนเราสู้จนสุดเราพยายามจนสุดละก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ บางทีเราอาจจะเจอ อะไรที่มัน <coughs> หนัก กว่านี้ก็ได้แต่เนี่ย คือเหมือนผ่อนหนักเป็นเบาและทุกอย่างมันจะค่อยๆคลายเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ อันนี้เรื่องทั่วๆไปเรื่องการเงินการงานนะคะ เรื่องชีวิตด้วย ดีนะคะเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทาน ชอบเป็นผู้ให้ และสิ่งเหล่านี้ไม่สูญเปล่านะคะ ก็จะย้อนกลับมาในวันหนึ่ง ทำดีได้ดีมีอยู่จริงนะคะแค่ในช่วงเวลาที่เราทำแล้วเราสบายใจความสบายใจคือการได้บุญนะคะ ยังไงบุญก็ส่งถึงเราแน่นอน เนาะ เรามาดู เรื่องอันนั้นเป็นเรื่องทั่วๆไปเรื่องการงานการเงินซึ่งมันก็สำคัญในชีวิตนะคะ คุณอาจจะเจอเรื่องหนักๆมาแหละนะคะรู้ เพราะมันสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะแต่เรื่องหนึ่งที่จะฉีกออกมาจากเรื่องการงานการเงินก็คือเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะบางทีการงานดีการเงินดีมันก็ใช่ว่าความสัมพันธ์เราจะดีไปด้วยเนาะแล้วก็มาดูกัน เทวรูปศักดิ์สิทธิ์ คุณนี่เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คนน่ากลัวกว่าผีจริงค่ะ อย่าไว้ใจใครนะคะ ทับใบออกมาแบบนี้ คุณเป็นคนโชคดีนะที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ ทุเลา ถ้าในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าคุณเจอคนที่ทำร้ายใจ เจอคนไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์รูปแบบไหนก็แล้วแต่ มันก็จะทุเลาเบาบางนะคะ สิ่งที่หนักมันก็จะเบาขึ้น นั่นเอง ถอดจิต <laughs> ทำไมถึงถอดจิต หลายครั้งพยายามใช่ไหมคะ จะสื่อจิตถึงกัน ถอดจิตไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ย ส่งจิตส่งใจไปหาเขา ด้วยเหตุอันใด ถึงทำเช่นนั้น ของขึ้นนะ ของขึ้นนี่มีทั้งสองอย่างนะคะ มันคือรักมาก อยากได้คืนกับโกรธมากอยากแก้แค้นนะคะ คุณเป็นแบบไหน แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ ความสัมพันธ์นั้นจะทุเลาเบาบางลง ศัตรูพ่ายนะคะ ถ้าหมายถึงคนในที่ทำงาน คนที่คุณมองว่าเป็นศัตรูอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย เขาก็จะพ่ายไปเองนะคะ ช่วงสำคัญ คืออะไรเอ่ย มีปฏิทินช่วงเวลาช่วงที่สำคัญ ดวงอาทิตย์ โอ้ ช่วงที่สำคัญคือช่วงเวลานี้แหละนะคะ ตามด้วยดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ก็คล้ายไพ่เดอะซันในทาโร่นะคะ คือเป็นไพ่ที่ดีมาก คือชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ ชีวิตกำลังจะรุ่งโรจน์ไปในภายข้างหน้านะคะ ถ้ามีศัตรูพ่ายนะคะ ช่วงเวลาเนี้ยกำลังขึ้นนะคะ ปัญหาความสัมพันธ์ทุเลาเบาบาง ชีวิตมีแต่ดีขึ้นดีขึ้น หูธาตุใหม่สมบูรณ์ โอเค ในเรื่องความสัมพันธ์คุณจะดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น ในทุกๆอย่าง ความสัมพันธ์ที่ว่านี้ความสัมพันธ์ทุกรูปแบบนะ ไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นความสัมพันธ์แบบไหน ไม่ได้ระบุว่าเป็นคู่รัก ไม่ได้ระบุว่าเป็นคนในที่ทำงานครอบครัวอะไรต่างๆ แต่นี่คือรวมนะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องแย่ๆมันจะหายไป เรื่องดีๆมันจะมาแน่นอน เนี่ย 3ใบเนี่ย 4ใบเนี่ยคือดีมากนะคะ ไม่ดูต่อละ รู้สึกว่ามันดีแล้วนะคะ ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ ขอให้ เป็นดวงของคุณค่ะ ขอให้คุณเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้ปัญหาทุกอย่างในชีวิตมันทุเลาเบาบาง แล้วก็มีดวงตะวันนะ ชีวิตเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ ชีวิตจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆธาตุไม้สมบูรณ์ นั่นหมายความว่าหลายๆอย่างที่ดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแน่นอนค่ะนะคะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไปให้หมด เนาะอ่ะไพ่อยากจะบอกอะไร อีกหนึ่งใบ พลังสถิต จงเชื่อในพลัง ของตัวเองด้วยนะคะ พลังสถิตเนี่ย ไพ่ใบนี้จะออกมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละนะคะ เป็นพลังที่เกิดจากตัวเราเองด้วย เป็นพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ทุกอย่างเกื้อหนุนกันอยู่ในจังหวะที่พอดีนะคะ พลังเรา พลังเขา พลังธรรมชาติ เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ อะไรที่เคยลังเล จงเป็นคนเด็ดขาด คิดการใหญ่ใจต้องนิ่งนะบางเรื่อง ศัตรูเราไม่จำเป็นต้องสู้นะคะ เราแค่ปล่อยเขาไป ไม่อะไรกับเขา ศัตรูก็จะกลายเป็นคนอื่น เท่านั้นเองจะไม่มีใครทำอะไรเราได้นะคะ ถ้าเราเป็นคนระมัดระวัง ระวังเนื้อระวังตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ปกป้องตัวเองเท่าที่จำเป็นเนาะ เพราะฉะนั้น การที่คุณเป็นคนทำบุญทำทาน หรือว่ามีจิตใจที่ จิตใจใฝ่เมตตา มีจิตที่ดีตลอด เชื่อแม่หมอนะคะ สิ่งที่คุณทำมาตลอด สิ่งที่คุณทำทานมาตลอด มันจะย้อนกลับมาหาคุณแน่นอน นี่ค่ะ ชีวิตคุณจะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ แต่ว่า ขอเตือนนิดนึงนะคะ มีเรื่องที่จะต้อง ติเตียนกันบ้าง นั่นคือการใช้คำพูด การใช้วาจานะคะ เราอย่าไปพูดจารุนแรงกับใครนะคะ อันนี้คือคำเตือนหนึ่งคำเตือนที่แม่หมอขีดเส้นใต้ให้พวกคุณทุกคนเลยนะคะ วาจาดีก็จะดีกับเรานะคะ วาจาเราไม่ดีมันก็จะเปลี่ยนชีวิตเราไปอีกด้านหนึ่งเลยเนาะ เพราะฉะนั้นควบคุมอารมณ์ ควบคุมวาจาของเราให้ดีนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอให้ทุกคนมีดวงตะวันที่สดใสเป็นของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ